ภารกิจ ดึงรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวเสียก็ติดนะครับวันนี้เราได้เจ้าคูโบต้า DC 60ครับ จะไปช่วย ผู้ภารกิจ ดูครับ ให้น้องเล็กไปช่วยครับงานนี้ดูกันว่าเป็นไงครับ เต็ม ตั้ง ถอยหลังไปอีกนะ อีกหน่อยนึง หน่อยนึง พอ โอ้มันหวังดึงมันแข็ง ครับ โอ้ขึ้นง่ายอยู่หรอกเนี่ย ที่ดึงห้าเลยนี่บ่ไม้นี่บ่ ดึงไม้พุ่นดึงตรงๆโอ้ย
เจ้าพร้อมเลย
ฮะ
เจ้าพร้อมเลยประตูเจ้าพร้อมเลย
เอาคือว่าเป็นตุ่ม ยิงก็บักแกน รถใหม่ครับ รถใหม่ครับ เดี๋ยวต้องเจอ เจ้าคุณปู่ ไหวดอกวะแม่นบ่ แฮงเติบอยู่ไหม เคยดึง มันมีหมองหูกอดจ้ะ พอพอ พอ พี่เจิมรถไหมครับ ใช่ปะ
ด้านมาหวบหวบไปซื้อเหรอ
เอา อย่าเอาจ่อหลาย มันจะตำดากกันบ่ หรือว่ามันกำลังดีเด้อล่ะเนาะ
โลเด้อ โลเด้อ โล โล
โล โล
โล โล โล โล
ตั้ง โอ้ ขายให้ไอ้ฟักนั่นดิ
เออ เอาของฟักมาสินะ
เนี่ย
โอ้ ต้นปีนี้ขายสิ่งนั้นยังไงโชคเอ้ย
ผมได้ของใหม่ดิ
เด้
เนี่ยเรา
70 สิบ่เนี่ย
70 ตู้แอร์
ตู้ปะ
ตู้แอร์ครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หัว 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 มันทางปกตินั่นล่ะ ขี่ลงมาเรื่อยๆ เลย เวลาเขาเหยียบมันมีอยู่
โอ้ ขึ้นอยู่ดอก คันนี้อาศัยดึงสู้ไว้ คันนั้น คันนั้นดิ้นดิ้น แล้วมันกลนพร้อม
มันบ่ได้กลน มันต้องขึ้นไปทั้งหลายด้วยมัน
เนี่ยครับ นี่ละ นี่ละ เดี๋ยวอิหยัง โอ้ ดีตัว เพิ่นกำลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ ออกมา ออกมาสนุก เอารถอ้ายไปบ่ รถอ้ายไปบ่ เอาไปก็ไปเด้อ เพิ่นย่านมันตี
แดงวะ แดงวะ เอาไปวะ
มันเอาอย่างนี้ตั้งนาน
ย่ามันเด้อ ย่ามันเด้อ มันนี่
ถ้าว่าดากมันเงยอะได้อยู่
มันตันที่เราว่ามัน
ใส่ลงเอาค่อยๆ ค่อยๆ ดึงขึ้น ค่อยๆ ใส่ขึ้น
แต่ว่าเร่งเครื่อง โอ้ย รถมันแรงเนาะ กำลังใจเยอะครับ แพงนี้ นนท์ขับบ่นนท์ ขับบ่รถเกี่ยวอะ เอา เดี๋ยวบ่ต้องห่วง ย่ามันตี ย่ามันตี มันเป็นทางมันดึงกระเทือขึ้นดอก ควรอย่างวะควรทอยเสียเตะ เดี๋ยวไอ้ต้องตึงโซ่ตึงโซ่ ตึงโซ่ตึงโซ่ ตึงโซ่ ว้าขนาดเตืองขนาดเตือง เดี๋ยวอย่าเข้า เฮ้ย เดี๋ยว ขนาดตึงไปก่อน เดี๋ยวขนาดยังบน มีเหลี่ยมมีลายอยู่ เอาเลยมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลย ไป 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 เอ้ย เออไป สั่งน้อยสั่งน้อย ปวดโซ่กันปวดโซ่กัน เอียงคีบจ้ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวคีบอย่าเฝ้าเอารถเกี่ยวไปดึงสองคัน ไปไกลเอา เดี๋ยวดึงคีบได้ไหมเนี่ยจะ ดึงคีบได้ไหมเนี่ย ไอ้ตั้งอย่าเฝ้าดิ้นอย่าเฝ้าดิ้น เดี๋ยว ของถอยมาด้วยล่ะถอยไหม พอพอ พอพอพอ เอาคอนเทนต์ครับ เดี๋ยวไอ้ตั้ง หารถเกี่ยวสองคันดึงเลย บอกว่ารถเกี่ยวดึงเลย มันจะขึ้นแล้วเนี่ย ดีกว่าให้มันลง